ไปดูโผ สิบเก้า หุ้นรับดัชนีใหม่
อือหือ
ที่จะมีการบังคับใช้ในช่วงต้นปีหน้าเป็นต้นไปนี้กันสักหน่อยคุณสุภชัย
อือหือ
แต่ก็ดูเหมือนจะมีสองกระแสนะ
ครับ
จะมีทั้งที่ประเมินว่าจะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นไทย
<laughs> ครับ
แล้วก็มีทั้งที่มองว่าจะเป็นปัจจัยที่สร้างผลกระทบเชิงลบนะครับในแง่ของการทำให้เกิด
อือหือ อืม
outflow
อืม <laughs> เอาโฟเอาโฟ
ก็คือสภาพคล่องเนี่ยไหลออกจากตลาดหุ้น
ครับอืม
เกณฑ์ใหม่ของดัชนีตลาดหุ้นไทยนี่มันเป็นยังไงเห็นมีอะไรเนี่ย
อือหือ
SET ร้อย เอฟ เอฟ
ครับอืม
SET ห้าสิบ เอฟ เอฟ
อือหือ
อ่ะมันแตกต่างจากเดิมอย่างไรคุณสุภชัยครับ
ครับก็คือว่าเนื่องจากว่าตัวของ SET ห้าสิบเนี่ยเดิมเนี่ยเรื่องของ free float เนี่ยอาจจะมีข้อเขาเรียกว่ามีเงื่อนไขอยู่นะครับว่า SET ห้าสิบหรือว่า SET ร้อยในปัจจุบันเนี่ยบางหุ้นบางตัวเนี่ย free float ค่อนข้างจะต่ำนะครับแต่ก็มันก็ผ่านเกณฑ์แบบเฉียดฉิวนะฮะแต่ว่าก็เลยทำให้ตัวเนี้ยเขาก็ดูแล้วเอ๊ะมันควรจะต้องมีเซตที่บ่งบอก
อืม
free float ที่มากขึ้นไหม
อืมหืม
นะฮะก็เป็นที่มาของตัว SET ห้าสิบ เอฟ เอฟ กับตัวของ SET ร้อย เอฟ เอฟ เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มที่จะอยู่ใน
อืม
SET ห้าสิบ เอฟ เอฟ หรือว่า SET ร้อย เอฟ เอฟ เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจาก SET ห้าสิบ ปกติ เพราะมันจะมีเรื่องของการ adjust เรื่อง free float เข้าไปด้วย
อืมหืม
ถ้าหุ้นตัวไหน free float เยอะ Market Cap ได้ อันนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ระดับต้นๆใน SET ห้าสิบ และก็ SET ร้อยนั่นเองนะครับ
โอเคคำว่า เอฟ เอฟ นี่ก็น่าจะย่อมาจาก Free Float
อ่า free float free float นะครับ <laughs> นะครับ
นะฮะ อ่าแล้วการประเมินตรงนี้นะฮะว่ามันจะมีผลอย่างไร
ครับ อือหือ
หลังจากที่
ครับ
เกณฑ์ใหม่ถูกนำมาใช้แล้วจะมีผลในแง่ของการทำให้เอ๊ะหุ้นที่จะได้ประโยชน์นี้ได้ประโยชน์อย่างไรแล้วหุ้นที่อาจจะเสียประโยชน์คือกลุ่มไหน
อือหือ อืม อ่าก็แน่นอนฮะกลุ่มที่เป็นหุ้นที่อ่าที่ผ่านมาก็คือ Market Cap สูงแต่ free float ดีด้วย อันนี้ก็จะได้ประโยชน์สำหรับหุ้นที่มี
อืม
free float ดี แต่แน่นอนฮะในในใน SET F เซ็ตห้าสิบ เอฟ เอฟ กับ SET ร้อย เอฟ เอฟ เนี่ยก็จะทำให้หุ้นบางตัวที่เคยโดดเด่นในเซตปกติ
อืม
อ่าอาจจะอันดับต้นๆในแง่ของ Market Cap ก็จะลดลงไป เพราะว่ามันจะถูก adjust เรื่องของ free float เข้าไปด้วยว่า free float คุณต่ำนะลำดับคุณก็จะไปอยู่ท้ายๆมากขึ้นอยู่ท้ายๆลงไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้ส่วนตรงนี้ในในแง่ของหุ้นเนี่ยจะเปลี่ยนละจะแตกต่างกับตัวของเซตเดิม
อืม
อันที่สองก็แน่นอนแล้วครับว่ามันก็จะช่วยในแง่ของว่าเอ๊ะในแง่ของเม็ดเงินลงทุนที่อาจจะดูเรื่องของ free float เนี่ยอาจจะเข้ามาเพิ่มขึ้น อันนี้ตามเกณฑ์ที่เขาคาดหวังไว้ว่าจะมีเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาในแง่ของหุ้นที่มันอยู่ในเซ็ตห้าสิบเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้อันนี้ในมุมของภาพรวมๆนะนะฮะสำหรับในแง่ของเกณฑ์ที่จะมีผลเขาคาดการณ์ว่าจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป
อืม อืม
ซึ่งระหว่างนี้อยู่ระหว่างการ hearing อยู่นะฮะสำหรับ S
ฮะ
ตัว SET ห้าสิบเอส
โอเค
เอฟ นะครับ
แล้วแล้วเข้าไปถึงตัวหุ้นได้แล้วหรือยังว่า ว่า
เออนะครับ
เกณฑ์ใหม่นี้
เออเออนะครับ
ผมสรุปง่ายๆก่อน
อ่าฮะ
คือหุ้นจะได้ประโยชน์ก็ต้องเป็นหุ้นที่มี free float สูง
อ่าใช่ใช่
อ่า
ครับ
อ่าขอขออภัยขออภัยเอางี้บอกว่าต้องเป็นหุ้นที่อยู่ใน SET ห้าสิบอยู่ใน SET ร้อยอยู่แล้ว
อือฮึ
และจะยิ่งได้ประโยชน์
ครับ
ถ้าเป็นหุ้นที่มี free float สูง
อ่าอ่าใช่
เพราะ จะได้รับน้ำหนักการคำนวณ
อืมอืมอืม
ที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
จากการเอาไอ้ free float เนี่ยมาคูณด้วย
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ งั้นถ้ากลุ่มนี้ที่มี character แบบนี้หรือมีคุณสมบัติแบบนี้
อืม ครับ
ก็ดูแล้วอันดับแรกเลยนะ
อือฮึ
น่าจะหนีไม่พ้นหุ้นในกลุ่มธนาคารหรือเปล่า
อืมอืมใช่ใช่กลุ่มธนาคารอ่า
ใช่ไหมเพราะพวกแบงค์นี่ free float หลายสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าอ่าอ่านะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มก็กลุ่มโรงพยาบาลนะฮะกลุ่มวัสดุก่อสร้างกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มรับเหมาอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับในแง่ของสัดส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาจาก
อืม
free float นั่นเองนะครับ นะฮะอันนี้ก็ในส่วนที่ที่ที่ถูกคาดการณ์นะว่าหุ้นจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับนะฮะ
โอเคทีนี้ถ้าไปดูการประเมินของทาง Asia Plus นะครับสำหรับหุ้นที่ มี free float สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะฮะซึ่งค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยขณะนี้อยู่ที่
ครับ
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ก็จะถือเป็นกลุ่มที่ได้รับ sentiment เชิงบวกนะครับเนื่องจากว่าจะมีน้ำหนัก ในดัชนีใหม่ที่สูงกว่าดัชนีเดิม
อือหือ
อาทิเช่นกรณีของ บี บี แอล
ครับ
มี free float ที่สูงถึง เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสจะถูกเพิ่มน้ำหนัก จาก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใน SET ร้อยมาเป็น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใน SET ร้อย เอฟ เอฟ นะครับหรือว่าจะคิดเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นที่สูงกว่าถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากสัดส่วนเดิม
อือหือ
แล้วก็หลังจากนั้นจะตามมาด้วย เค เค พี
อือหือ
บ้านปู K-Bank
ครับ
เอส ซี บี CENTEL ที แคป TISCO
อืม
AMATA แสนสิริ
อืม
เอ พี ที ยู บี ดี เอ็ม เอส HANA ซี พี เอ็น ดับเบิลยู เอช เอ เอส ซี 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 เค และ STEC
อืม
เหล่านี้นี่ถือเป็นหุ้นที่มี free float สูงนะ
อือหือ
แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของน้ำหนักที่จะได้รับเข้ามาเพิ่มเติม จะมีเรื่องของสภาพคล่องที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น มากกว่าในอดีตที่ผ่านมา ในส่วนของหุ้นที่จะได้รับประโยชน์จากสภาพคล่องที่สูงขึ้น
อือหือ
นะก็จะมีหุ้นอย่าง บี บี แอลบ้านปู
ครับ
K-Bank เอส ซี บี CENTEL
ครับ
แสนสิริ ที ยู ซี พี เอ็น
อืม
และ STEC
อืมนะครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของจำนวนหุ้นหุ้นที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับ อีกมุมมองน่าสนใจนะครับบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยก็ประเมินว่าผลกระทบจากตัวนี้นะฮะมันจะเกิดการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินลงทุนอ่าก็แน่นอนนะครับจาก SET ห้าสิบเดิม จะไปอยู่ที่ SET ห้าสิบ เอฟ เอฟ
อืม
เพิ่มมากขึ้นนั่นเองก็จะแน่นอนครับก็อันนี้ก็จะเป็นการโยกจากหุ้นที่แน่นอนที่อยู่ใน SET ห้าสิบเดิมเนี่ยก็จะถูกเขาเรียกว่าให้น้ำหนักลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับ
อ่ะโอเค นี่ก็เป็นเรื่องของเกณฑ์ใหม่นะ
อือหือ
จริงๆ หลักเกณฑ์นี้มีการพูดถึงกันมาระยะหนึ่งละ
อ่าใช่
โดยเฉพาะ ตั้งแต่เริ่มมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับหุ้นเดลต้า
อ่าใช่
นะที่ว่าเอ๊ะหุ้นเดลต้าเนี่ยมันจะลากขึ้นลากลงนี่มันก็กระทำการได้โดยง่ายนะ
ครับ
แล้วก็ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
เราก็เห็นเดลต้าเอง จะว่าไปก็เป็นหุ้นที่สร้าง
อือหือ
distortion ก็คือความบิดเบือน
ครับ
ต่อดัชนีเนี่ยมาค่อนข้างจะมาก
อือหือ
แล้วก็เป็นที่มาของการที่ถ้าจะประเมินสถานการณ์ตลาดจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
จะดูเพียงดัชนีอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันถูก
อืม
distort คือถูกทำให้บิดเบือน
<laughs> ครับ
นะเนื่องจากว่ามันจะมีหุ้นใหญ่อย่างเดลต้า
อือหือ
ที่เวลาขึ้นทีก็พาดัชนีขึ้นไปด้วยแต่พอไปดูไส้ในปรากฏว่าหุ้นใหญ่อื่นๆปรับตัวลดลง
ครับ อา
อันนี้คือความ distort คือหุ้นใหญ่ส่วนใหญ่ปรับตัวลง
อ่าใช่
แต่ดัชนีมันขึ้น
อ่า
เพราะเดลต้าขึ้นอ่าแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เรียกว่าเกิดการ
อืม อ่าอ่า ครับ
ประเมินที่คาดเคลื่อน
อือหือ
ไม่แม่นยำ
ครับ
เท่าที่ควร
อืม
นะฮะนี่ก็เลยเป็นที่มาของการเอาหลักการเรื่องของเกณฑ์ SET ห้าสิบ SET ร้อย Free Float เนี่ยมาพูดถึง
อือหือ อ่าอ่าครับ
นะฮะโดยที่ว่าหุ้นที่จะถูก นำมาคำนวณในดัชนีนี้
อือหือ
จะต้องเพิ่มตัวแปรเข้ามา
อืมอืม
ก็คือเรื่องของ Free Float ที่มาเป็น
อืม
มันจะมีภาษาทางการเงินอยู่ผมจำไม่ได้เรียกว่าอะไรแต่มันเป็น มันเป็นตัวแปรที่สำคัญที่มันจะทำให้เกิดความแม่นยำในเชิงของสัดส่วนเนี่ย
อือหือ
มากขึ้นกว่าเดิม
อืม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 
นะคือไม่ใช่ว่าหุ้น free float
ครับ เท่านี้
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
เอาจริงๆนี่เดลต้าก่อนหน้านี้นี่
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์เลยนะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม
อ่า
คือเอาหุ้นอย่างเงี้ยมาชี้นำตลาดมันไม่ได้เพราะหุ้นมันกระจุกตัว
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อยู่ในกลุ่มของผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นแคบๆเพียงไม่กี่รายไม่กี่เจ้าเท่านั้น
ครับ อืมครับ
อ่าอ้าวโอเคก็ว่ากันไป
เออนะครับแหม่ก็
<laughs> อันนี้อาจจะได้ inspiration มาจาก
อืม
เรื่องของ
อืม
การ คำนวณสสด้วยหรือเปล่า <laughs> เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวนะ
เออแต่ผมว่างานนี้มันถ้าดูจากตัวนี้นะมันรักพี่เสียดายน้องอ่ะ เพราะว่ามี SET ห้าสิบอยู่นะ
อืม
แล้วก็จะมี SET ห้าสิบ เอฟ เอฟ เพิ่มขึ้นมาไง
อืม
อ่านะฮะก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ก็ดีนะคือผมว่ามันดีในแง่ที่ว่าเอาละเวลาจะเปลี่ยนเกณฑ์จะทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อ่ะแต่อันนี้ผมว่าดีเนื่องจากว่าถ้าคงอันเดิมไว้
ครับอ่า
อ่ะก็คนไม่เห็นด้วยก็ยึดโยงอันเดิม
อืมอืมเออ
แต่ก็มีอันใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือก
อ่าอ่าเป็นทางเลือกเป็นทาง
ใช่ไหมถ้าสำหรับนักลงทุนสถาบันไหนหรือนักลงทุนทั่วไปคนไหนอยากจะยึดโยงตามเกณฑ์ใหม่อ่ะก็ไปดู
อือหือ อืม
ตารางของเกณฑ์ใหม่
อ่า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 
แล้วมันก็จะได้เกิดการเปรียบเทียบให้ได้เห็นด้วย
อืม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 เออเออ
เออผมว่ามันดีกว่าการที่จะเลิกอันใดอันหนึ่งไป
ครับ
หรือเลิกอันเก่าแล้วเอาอันใหม่มาใช้เลยเออผมว่าอันนี้ออกได้สวย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อที่บอกว่าเอ๊ะถ้าถ้าแก้เดลต้าเป็นต้นเหตุใช่ป่ะเอ๊ะมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเผานาเพื่อฆ่าหนูหรือเปล่า
เออ
หรือเปล่า <laughs> เออนะครับ
ก็ว่ากันไปโอเค
ฮะ ครับ